อือหือ <coughs> หูยกลิ่นแรงจริง แต่พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บตอนเนี้ยไส้ร้องละไส้เริ่มเจ็บปวดแล้วตอนเนี้ย มันทรมานมากๆเลยอะ เข้าไหม หนึ่งหกเก้าอะ Hi Alin สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เห็นเอลินก็ต้องเห็นของอร่อยๆตามมาใช่ไหมและแน่นอนจ้ะวันนี้จะเรียกว่าเป็นของอร่อยปะไม่น่าจะใช่ไหมวันนี้เอลินจะมารีวิวโค้กเผ็ดที่สุดในโลก <laughs> นี่เพิ่งได้ของมาเลย อันนี้จะเป็นของประเทศมาเลเซียนะคะนำเข้ามา นี่ที่เด็ดกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมมีโค้กเผ็ดแล้วใช่ไหมนี่จ้า อันนี้ก็มันฝรั่งโปเตโต้ที่เผ็ดที่สุดในโลกเหมือนกันนะ เอาให้ไส้ทะลักกันไปเลย เนี่ยกล่องเขาเนี่ยก็จะมีเป็นอย่างเงี้ยเป็นแพ็กเกจแบบน่ารักน่ารัก อันเนี้ยจะเป็นมาม่าเผ็ดที่ใครหลาย ๆ คนเคยกินนะนะคะ อันเนี้ยปกติ แต่ที่พิเศษกว่านั้นคือโค้กเผ็ดตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ
<laughs> ที่เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลก
ใครหลายคนอาจจะยังไม่เคยทาน และเอลินก็เป็นหนึ่งในนั้น เราจะมาลิ้มรสกันวันนี้นะคะ ว่ามันจะเผ็ดร้อนซูซ่าวูบวาบขนาดไหน วันนี้เอลินขอข้ามนะ อีตัวมาม่าเผ็ดอะเพราะว่าเอลินอะเคยชิมไปให้แล้วก่อนหน้านี้เผ็ดจริง เอียนเนี้ยก็เผ็ดไฟลุกเลยนะ เอานี่ก่อนแล้วกัน นี่นี่ มีอันนี้ด้วย เห็นไหมเขาก็จะมีระดับ ถ้าเกิดใครกินไม่ถึง สามสิบ สามสิบ วิแล้วหมดก่อนเนี่ย ก็คือเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะเทพเจ้าอะเทพเจ้าแห่งความเผ็ดเออเขาว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครกินอะน้อยกว่า หนึ่ง นาทีใช่ไหมก็จะเป็นเอเลี่ยน แต่ถ้าเกิดว่า หนึ่งถึงสาม นาทีเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ superhuman ก็จะเป็นแบบยอดมนุษย์อะแล้วถ้าเกิด สามถึงสิบ นาทีก็คือจะเป็นคนปกติธรรมดาธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามากกว่า สิบ นาทีเขาเรียกว่าอ่อนดอยไหม
อร่อยนะ
<laughs> คือไม่น่าสนใจอ่ะ เออ ประมาณนั้นอ่ะ มาดูกันแล้วกันว่าจะทำอะไรเอลินได้ไหม <laughs> พร้อมไม่พร้อมไม่รู้อ่ะ แต่ตอนเนี้ยคือของเต็มอยู่ตรงหน้าแล้วว่าแก เขาบอกว่าเป็นตัว Limited Edition นะคะ ตัว Potato อืม ขอดมก่อน ก็มีความเป็นโปเตโต้ทั่วไป มันฝรั่งทั่วไป ไม่ได้มีอะไรแปลก ดู นี่อาจจะเป็นเพราะป่นมาจากการจัดส่ง <laughs> นี่ดูแผ่นรีวิวค่ะ รีวิว แผ่นดำมาก อารมณ์เหมือนเรากิน charcoal อะแก test ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะเนี่ย ชิมนะ กรอบอ่ะ อืม กินไปอ่ะ เหมือนมันฝรั่งทั่วไป จริงๆนะ มีรสชาตินะ ไม่ใช่จืดนะ ก็จะแบบเค็มๆมันๆ ถามว่าเผ็ดไหม นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง แผ่นที่สอง เริ่มแล้วไง แต่ว่ามันจะต่างกับอีตรงมาม่าเผ็ดนะ ตรงมาม่าเผ็ดพอกินเข้าไปปุ๊บคำแรกอ่ะ ค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นอ่ะ แต่อันเนี้ยยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่เดี๋ยวแผ่นที่สอง หืม ฉุนขึ้นคอเหมือนกันนะ เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน Nope. <coughs> มันสำลักอ่ะ เริ่มเผ็ด แต่ยังทนได้อยู่ มันก็อร่อยดีนะ กินเพลินๆนะ แต่ตอนเนี้ย เริ่มร้อนท้องแล้วเชื่อปะ เออ ลำไส้โทรเข้ามาหาละ เฮ้ย มึงกินอะไรเข้าไปเนี่ย มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ ร้อนจริง แต่เอรินว่านะ คนที่แบบกินเผ็ดอยู่แล้วอะกินเผ็ดจัดๆอยู่แล้ว แล้วมากินอันเนี้ย เอรินว่านะ ปกติ อันนี้เขาก็บอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกนะ เอาจริง ถ้าปริมาณแบบไม่เยอะขนาดเนี้ย ไม่ถึงสามสิบวิ เอรินก็กินหมด แต่นี่คือปริมาณเยอะไงเคี้ยวไม่ทัน จะลองโค้กเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยว นะโค้กกินคู่กันไปเลยนะ เดี๋ยวลอง อีนี่ก็ limited edition ขยัน limited edition โค้กเผ็ดที่สุดในโลก จะพุ่งไหม ถ้าพุ่งเข้าตานี่บอดเลยนะบอกตรง อ่า มีความซ่า เดี๋ยวลองรินก่อน อันนี้เดียวพอเนาะ อันนี้เดียวก่อน อ่า <laughs> นี่ น้ำโค้กก็เหมือน เนี่ยธรรมดาทั่วไป สีน้ำโค้กอะ อือหือ แก เหมือนใครเตะหน้าเมื่อกี้ ขึ้นมาอย่างเงี้ย เฮ้ย แม่เจ้าพระคุณเอ้ยกลิ่นพริกคือแบบตีขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ โหกลิ่นแรงจริง คือมันเป็นความแบบกลิ่นพริกใช่ไหม แล้วมันก็เป็นความซ่าของโค้กอะที่มันตีขึ้นมาอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้อาจจะตายได้อะ เฮ้ย โค้กอาจจะตายได้นะ เดี๋ยวลองชิมนะ เฮ้ย ตื่นเต้นว่ะ คือกลิ่น คือกลิ่นไม่ได้จริงๆอะ กลิ่นไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวนะ ขอกั้นหายใจนะ อืม บอกไงดีอะ ร้อน ร้อนขึ้นมาอย่างนี้เลย นึกว่ากดไหลย้อน หูแต่กลิ่นไม่จะพูด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะกั้นใจนะ อึ๊บเลยนะ อึ๊บเลยนะ อ้าย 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 เผ็ด คือ รสชาติอะ อารมณ์เหมือนใส่ผงพริกอะเข้าไปในน้ำโค้กอะ แล้วคือกลิ่นนะตอนแรกสัมผัสแรกเนี่ยคือกลิ่นแรงมาก แล้วพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บตอนเนี้ยไส้ร้องละ ไส้เริ่มเจ็บปวดแล้วตอนเนี้ย มันทรมานมากๆเลยอะ
มันทรมานมากมากเลยอะ
เข้าไหม หนึ่งหกหกเก้าอ่ะหนึ่งหกหกเก้าต้องเข้าแล้วนะตอนเนี้ย เฮ้ย ไม่สามารถอ่ะไม่สามารถที่จะไปต่อได้อีกอ่ะแต่กล้องลองกินไหมล่ะ <laughs> อย่าหาทำ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> เฮ้ยไม่ไหวจริงๆตอนเนี้ยเอาจริงสงสารลำไส้สงสารกระเพาะสงสารร่างกายมากตอนเนี้ยขอกินส้มหน่อยนะ
แอะ แอะ แอะ
<laughs> เนี่ยโค้กอันเนี้ย มันเอามาฆ่าคนดี จริง
เอาจะซื้อมาซะเยอะเอาไงเนี่ย
เออว่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเอลินน่ะจะสุ่มแจกที่เพจ Hi Alin Hi Alin ใน Facebook นะคะเพื่อนๆทักกันเข้ามานะใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเอลินจะสุ่มแจกหนึ่งรางวัลก็คือว่าจะมีเนี่ยอีมาม่าเผ็ดแล้วก็ <laughs> อีโค้กเนี่ยอีโค้กเผ็ดเนี่ยชุดหนึ่ง คอมเมนต์มา ไม่ใช่อะไร อยากให้ลอง <laughs> จะรู้เลยจะรู้เลยเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเอลินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะถ้าเกิดคลิปหน้าเอลินมีอะไรดีๆมีอะไรเด็ดๆเพื่อนๆอย่าลืมมาติดตามรับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบาย
ขอตัวไปล้างท้องที่โรงพยาบาลก่อนนะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะแย่เมื่อกี้นะ ไม่รู้กล้องถ่ายทันหรือเปล่าน้ำตาไหลจ้าน้ำตาไหลจ้า แต่เราเก็บความอ่อนแอเอาไว้ไม่ให้ใครเห็น